18 กุมภาพันธ์ครับ น่าจะเป็นวันที่หลาย ๆ คนรอคอยนะครับ เพราะเป็นวันการเปิดตัวของ All New Honda Vezel ครับ หรือว่าในบ้านเราเนี่ย ก็คือ All New Honda HR-V นั่นเองครับ เป็นการเปิดตัวแบบ World Premiere ครั้งแรกนะครับ จากประเทศญี่ปุ่น ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยครับ ที่เราจะได้เห็นรถรุ่นใหม่คันนี้กันเป็นครั้งแรกพร้อมกันทั่วโลกครับ ในรายละเอียดข้อมูลต่างๆของตัวรถเนี่ย ณ ตอนนี้ครับ ทางญี่ปุ่นเองก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับตัวเลขละเอียดทั้งหมดออกมาสเปคนะครับผมเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใส่ไปในรถคันนี้ยังไม่มีแบบละเอียดทั้งหมดครับ แต่ว่าเราพอจะมีข้อมูลคร่าวๆนะครับของ All New Honda Vezel หรือว่า All New Honda HR-V ในบ้านเราออกมาก่อนนะครับผมเอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ All New Honda HR-V คันนี้ ในประเทศญี่ปุ่นครับจะมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยด้วยกันครับแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบเครื่องยนต์ครับ รุ่นแรกนะครับผมก็คือตัว Honda HR-V ที่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเท่านั้นครับ 1.5 ลิตรเบนซินครับให้พละกำลังสูงสุด 131 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 155 นิวตันเมตร ยังคงใช้เกียร์แบบ CVT นะครับ มีตัวเลือกทั้งขับ 2 และขับ 4 แบบ Real Time All Wheel Drive นะครับ อีกรุ่นเครื่องยนต์หนึ่งครับผมคือรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่า Honda eHEV นะครับผมในตัว All New Honda HR-V ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร ที่ให้พละกำลังอยู่ที่ 98 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด 127 นิวตันเมตร จะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ที่ให้พละกำลังสูงสุด 109 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 253 นิวตันเมตรครับ จะทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT โดยรุ่นย่อยของเขาครับ จะมีรุ่นเบนซินเนี่ยรุ่นเดียวครับ ส่วนรุ่นย่อยของตัว eHEV เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยด้วยกัน ในตัวของเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับหรือ Honda HR-V eHEV คันนี้ครับ นอกจากจะใช้เครื่องยนต์อย่างเดียวแล้วเนี่ยนะครับผมยังมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการส่งกำลังด้วยครับ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยจะมี Drive Mode ให้เลือกทั้งหมด 3 รูปแบบครับ แน่นอนเลยก็คือ Normal Sport และ Econ นะครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจาก Drive Mode แล้วเนี่ย ใน All New Honda HR-V eHEV นะครับยังสามารถเลือกปรับการชะลอตัวของรถ หรือว่าการ Control Engine Brake ได้ 4 ระดับนะครับ ว่ากันง่ายก็คือฟังก์ชันที่เขาเรียกว่า Manipulate Deceleration ครับ ปรับได้ 4 ระดับ จะมีให้เลือกระหว่าง D range นะครับ และ B range โดยตรงกลางเนี่ยก็จะมีอีก 2 ระดับรวมเป็น 4 ระดับนะครับ โดย D range เนี่ยจะเป็นการชะลอความเร็วแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุดครับ คือแบบการถอนคันเร่ง แล้วก็จะเหมือนกับรถทั่วไปที่ถอนคันเร่งครับ ส่วนยิ่งเข้าไปใกล้ B range มากเท่าไหร่ หรือเลือกใช้ในโหมดของ B range เนี่ย ก็จะเป็นการชะลอที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ โดยทาง Honda ให้ข้อมูลคร่าวๆมาว่าเป็นการชะลอรถโดยใช้เพียงแป้นคันเร่งเท่านั้น ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับผมหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานของ Manipulate Deceleration เนี่ยถ้ามีรายละเอียดออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราไว้มาทำคลิปอธิบายกันอีกทีนะครับเอาเป็นว่าคร่าวๆว่าคุณสามารถเลือกการหน่วงของคันเร่งได้ อันนี้จะคล้ายๆกับในรถหลายๆรุ่นนะครับผมที่เป็นไฮบริดหรือว่า Plug-in Hybrid หรือแม้กระทั่งใน Nissan Kicks เองเนี่ยก็จะมีการปรับการหน่วงของแป้นคันเร่งได้นะครับเวลาที่เราถอนคันเร่ง โดยจะช่วยในเรื่องของการ generate ไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่นั่นเองครับ ทีนี้มาถึงด้านดีไซน์มากดีกว่าครับ พอเป็น All New แบบนี้แล้ว Honda ก็ปรับมาใหม่แบบ All New ทั้งหมดเลยครับ ยังไม่มีตัวเลขแล้วก็รายละเอียดอย่างครบถ้วนนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นเลยคือระบบไฟเขาเนี่ยจัดเต็มครับ ไฟ LED ทั้งหมดนะครับ มีไฟ Daytime Running Light ซึ่งตรงคิ้วด้านบนเนี่ยนอกจากจะเป็น Daytime Running Light ของ All New HR-V แล้วนะครับผมยังเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential ด้วยนะครับที่ด้านหน้ารวมถึงครับ Honda Sensing เนี่ยใส่มาแบบจัดเต็มมากจริงๆครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ยดีไซน์ที่เป็น CCCC ในแนวยาวนะครับ จะเป็นสีสันเดียวกับตัวรถ ไฟตัดหมอกด้านหน้าเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ครับ วงล้อครับเป็นวงล้อแบบ Two Tone นะครับผมที่ชายประตูเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีชิ้นโครเมียมที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา กระจกฝั่งซ้ายนะครับจะมีการซ่อนฟังก์ชันกล้องนะครับผมเอาไว้อยู่หรือว่าตัว Honda Lane Watch เนี่ยยังคงอยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเองครับ มีเสาอากาศแบบ shark fin antenna ครับ ไฟท้ายเนี่ยดีไซน์ใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าดู compact ขึ้นนะครับ แต่ก็หรูหราและสวยงามที่สำคัญครับผมประตูท้ายใน All New Honda HR-V มีฟังก์ชันการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแล้ว สีสันตัวถังภายนอกเองครับก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะครับผมใน 2 รุ่นนะครับก็คือจะมีทั้งสีที่เป็นตัวถังสีล้วนเลย แล้วก็สีที่เป็นตัวถังสี two-tone นะครับผมซึ่งจะอยู่ในรุ่นย่อยที่แตกต่างกันออกไปนะครับดีไซน์ภายในของตัวรถเองมีการปรับใหม่ทั้งหมดครับเบาะนั่งตอนหลังครับยังคงมีฟังก์ชันการพับเหมือนกับในรุ่นโฉมปัจจุบันที่ขายอยู่ในประเทศไทยบ้านเราครับนั่นคือสามารถพับพนักนั่งเนี่ยขึ้นมาสูงได้แบบ 60-40 ครับหรือว่าจะพับพนักพิงลงมาเรียบได้แบบ 60-40 ซึ่งจะช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในห้องโดยสารได้อีกอย่างมากเลยทีเดียวครับ และที่พื้นที่เบาะหลังของผู้โดยสารนะครับผมยังมีการเพิ่มช่องจ่ายไฟ USB เข้าไป และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้แล้วใน All New Honda HR-V รุ่นโฉมใหม่คันนี้ครับดีไซน์ของ cockpit ผู้ขับขี่ครับ ทาง Honda บอกว่าออกแบบตามหลัก Human Machine Interface หรือ HMI ครับ โดยที่ปุ่มและสวิตช์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในจุดที่ผู้ขับขี่สามารถเอื้อมถึงได้ง่ายครับ โดยที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนท่านั่ง นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณขับเนี่ยคุณจะเปิดแอร์นะครับผมคุณจะเอื้อมไปที่หน้าจอเนี่ยทาง Honda บอกว่าคุณจะไม่ต้องแบบเปลี่ยนท่านั่งหรือต้องขยับตูดขึ้นมาให้ใกล้เพื่อกดปุ่มต่างๆนะครับเรือนไมล์เนี่ยจะมีจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ TFT สีตรงกลางนะครับ ด้านซ้ายเป็นวัดรอบ ด้านขวาเป็นวัดความเร็วครับ หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่เนี่ยจะมาในแบบลอยตัวนะครับ รองรับฟังก์ชันการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Honda Connect Air เนี่ยในห้องโดยสารครับ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone และในรุ่นโฉมใหม่นี้นะครับยังมี Panoramic Sunroof แบบ 2 ตอนทั้งสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าและผู้โดยสารตอนหลังครับ ที่ตรงกลางนะครับผมระหว่างกระจก Panoramic Sunroof ตอนหน้าและตอนท้ายนะครับจะมีหลอดไฟครับเป็นเหมือนดาวไลท์ซึ่งตรงนี้เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานนอกจากเป็นไฟดาวไลท์ที่ dim soft แล้วเนี่ยยังทำงานด้วยการสัมผัสเท่านั้นครับผมคือในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันจะมีไฟฟ้าสถิตใช่ไหมครับพอไปแตะที่ขอบของตัวไฟดาวไลท์ตรงเนี้ยมันก็จะค่อยๆสว่างขึ้นมาครับหรือใช้ในการปิดก็ได้เช่นกันครับโดยที่ไม่ต้องมีปุ่มให้สัมผัสเลย สำหรับฟังก์ชันอื่นๆนะครับที่ยัง อยู่ครบในตัว All New Honda HR-V ก็คือทั้งเบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Brake Hold กุญแจ Keyless ปุ่ม Start เครื่องยนต์แบบ Push Start เนี่ย ก็ยังคงมีอยู่ในรุ่นโฉมใหม่ไม่ได้ถอดออกไปนะครับในขณะที่คู่แข่งคลาสเดียวกันเนี่ย ในหลายๆรุ่นนะครับจะไม่มี Auto Brake Hold และเบรกมือไฟฟ้ามาให้ในตลาดบ้านเรานะครับลำโพงภายในห้องโดยสารใหม่นี้นะครับบอกเลยว่ามีลำโพงสูงสุดถึง 10 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับให้บรรยากาศในการฟังเพลงในห้องโดยสารเนี่ยที่ยอดเยี่ยมเลย ด้านเทคโนโลยีใหม่ๆของเขานะครับอย่างตัว Honda Sensing เนี่ยทาง Honda บอกว่าเขาเพิ่มความเจ๋งเข้ามาอีก 4 ระบบครับนั่นคือการเพิ่มการตัดกำลังเครื่องยนต์ครับในกรณีที่เราเผลอเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงเมื่อขณะถอยหลังนะครับผมถ้าข้างหลังเรามีสิ่งกีดขวางอยู่ไม่ว่าจะเป็นรถหรือกำแพงเนี่ยแล้วเราถอยหลังเข้าไปวูดเร็วๆรุนแรงนะครับผมมันก็จะตัดเครื่องยนต์นะครับทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับมีระบบตัดกำลังเมื่อใช้คันเร่งผิดพลาดเมื่อมีวัตถุขวางอยู่ทางด้านหน้าและด้านหลังในระยะใกล้เข้ามานะครับก็คือใช้ได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นกำแพงเป็นป้ายหรือแม้กระทั่งกับรถที่จอดอยู่ด้านหน้าและด้านหลังของเราครับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันหรือ Adaptive Cruise Control เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่มีอยู่แล้วใน Honda Sensing ที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ในรุ่นใหม่นี้จะสามารถตรวจจับการจราจรติดขัดได้นั่นหมายความว่าอาจจะไปได้ถึงระดับศูนย์เลยรวมถึงการสตาร์ทจากศูนย์ได้โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับระบบอะไรมากมายเลยครับ พร้อมกันนี้ครับยังได้เพิ่มฟังก์ชันอย่างระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับด้านระบบเดิมๆครับของ Honda Sensing ในญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังอยู่อย่างครบถ้วนครับอีก 6 ระบบนั่นก็คือระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ครับเมื่อมีการเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและมีวัตถุอยู่ด้านหน้านะครับระบบตรวจจับคนเดินถนนนะครับพร้อมช่วยในเรื่องของการหลบหลีกครับระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกระบบแจ้งเตือนเมื่อผู้ขับขี่เหนื่อยล้าหรือว่าช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนนั่นเองครับเมื่อรถออกนอกเลนเนาะมีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนครับไม่ออกนอกเลนมีระบบแจ้งเตือนเมื่อรถคันหน้าเบรกกระทันหันแล้วก็มีระบบจดจำป้ายจราจรบนท้องถนนเพื่อให้เราขับขี่ได้เหมาะสมกับสภาพการจราจรครับเพราะในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมี speed limit ที่ค่อนข้างซีเรียสนะครับขับไปเจอป้ายนี้เราก็ไม่ควรขับเกิน speed เท่านี้อะไรแบบนี้นั่นเองครับ อย่างที่บอกไปครับผม All New Honda HR-V หรือ All New Honda Vezel เนี่ยในญี่ปุ่นนะครับจะมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยด้วยกัน ทั้งตัวถังสีล้วนและตัวถังสี two-tone ครับ ตัว Honda Vezel G นะครับจะเป็นรุ่นเดียวสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับที่เหลือจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าระบบไฮบริด Honda eHEV ครับในรุ่น X นะครับจะมีทั้งขับ 2 ขับ 4 ครับส่วนรุ่น Play นะครับผมจะเป็นรุ่นขับ 2 ตัวเนี้ยจะเป็นรุ่นที่มีตัวถังแบบสี two-tone เท่านั้นนะครับผมส่วน Vezel eHEV รุ่น Z นะครับก็จะมีทั้งขับ 2 ขับ 4 แล้วก็มีตัวถังที่เป็นสีล้วนนั่นเองครับ สำหรับรายละเอียดราคาจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนะครับและรายละเอียดต่างๆ แบบละเอียดจริงๆของตัวรถ All New Vezel ในตัวฝั่งประเทศญี่ปุ่นที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไป Global Launch เนี่ย ยังไม่มีออกมานะครับอย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปแล้วฉะนั้นข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่เอามาตอนนี้นะครับจะเป็นข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ของเขา ซึ่งเป็นข้อมูล sell point สำคัญสำคัญนะครับเมื่อมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆ โดยรายละเอียดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเปคเครื่องยนต์นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใส่เข้ามาระบบไฮบริดของเขาหรือว่ารายละเอียดของดีไซน์ภายนอกภายในทั้งหมดเนี่ยว่ามีอะไรซ่อนอยู่อีกที่เรายังไม่รู้นะครับก็จะรีบนำมาบอกเพื่อนๆกันอย่างเร็วที่สุดเลยครับวันนี้จากกันไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ